โปรเกรสหงุดหงิดหลังจากเลื่อนไฟต์กับแคทเทอรัล โดยล่าสุดนั้นศึกมวยโลกพิกัด 140 ปอนด์ของทางแจ็ค แคทเทอรัลกับทางเรจิส โปรเกรสก็ต้องมีอันต้องเลื่อนออกไป เดิมทีพวกเขามีกำหนดฟาดปากกันในวันที่ 24 สิงหาคมนี้ที่โคออปอารีนาในเมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษแต่แล้วพวกเขาก็ต้องเลื่อนออกไป ซึ่งน่าจะเป็นในช่วงเดือนตุลาคมโดยสาเหตุที่เลื่อนก็คือแจ็ค แคทเทอรัลเขาได้รับบาดเจ็บจากการฝึกซ้อม โดยล่าสุดนั้นทางเรจิส โปรเกรสเขาได้ออกอาการหงุดหงิดเลยทีเดียวที่ต้องเลื่อนไฟต์นี้ออกไป ซึ่งเขาได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมลงทุนกับตัวเองอย่างแท้จริงสำหรับแคมป์ฝึกซ้อมนี้ ผมกำลังทำงานหนักในลาสเวกัสในแคมป์ซ้อม ผมต้องจ่ายเงินทุกอย่างทำทุกอย่างที่ผมควรทำในการฝึกซ้อม ทุกๆวันนี้ผมหงุดหงิด เพราะผมต้องเฝ้าดูสถานการณ์การชกกับแจ็คก่อนนอน และตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็น่าหงุดหงิดมาก เรจิส โปรเกรสกล่าวสำหรับทางเอ็ดดี้เฮิร์นโปรโมเตอร์ของศึกนี้ เขาเคยพูดถึงการจับคู่ของผู้ชนะระหว่างคาทารัลกับโปรเกรสว่าจะได้ชกกับทางแชมป์โลก IBF อย่างเลียมปาโลในซิดนีย์หรือบริสเบนในช่วงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันทำให้มีแนวโน้มว่าจะมีการหาคู่ต่อสู้มาแทนทางแคทเทอรัลซึ่งอาจจะเป็นเลียมปาโลนักชกชาวออสเตรเลียรายนี้ก็ได้นั่นเอง